เคยได้ยินเรื่องชายสวมหมวกในตำนานพื้นบ้านจาก Guatemala หรือ Ireland ไหม หลายคนเชื่อว่าเขาคือยมทูต หรือไม่ก็เป็นภูตร้ายที่มาพร้อมเสียงร่ำไห้น่ากลัวน่ากลัว คอยหลอกหลอนคนที่กำลังโชคร้าย ความเชื่อนี้แพร่หลายมากในแถบชนบท เพราะคนสมัยก่อนเชื่อมโยงเสียงร่ำไห้กับการสูญเสีย และเมื่อเห็นชายสวมหมวกในเงามืด ก็เลยคิดว่าเป็นลางร้าย แต่ความจริงแล้วเรื่องนี้อาจเป็นแค่ผลพวงจากปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา ที่เรียกว่าพาเรโดเลีย คือการที่สมองเราพยายามตีความสิ่งที่เห็นให้เป็นรูปเป็นร่างที่คุ้นเคย อย่างเช่น เห็นเงาแล้วคิดว่าเป็นคน ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ Psychology Today ถ้าเราเชื่อว่าชายสวมหมวกคือยมทูต เราก็จะหวาดระแวงเกินเหตุ และอาจพลาดโอกาสดีๆ ในชีวิตไป เพราะมัวแต่กลัว แต่ถ้าเราเข้าใจว่ามันอาจเป็นแค่เงาหรือจินตนาการ เราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น จำไว้ว่าทุกสิ่งที่เราเห็นและได้ยินอาจไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเสมอไป ลองมองให้ลึกซึ้ง แล้วเราจะพบความจริงที่ซ่อนอยู่ เข้าใจตรงกันนะ